ระวังมันอ้อมหลังมานะ
มันไม่ออกมาเลยอ่ะมันจะขี้กลัวแทบอ่ะ
<laughs> ดักอยู่ข้างหน้านี่ ดักอยู่บันไดเฮ้ยสะพานข้างหน้านี่
เฮ้ยจะตายวงวะนี่
เฮ้ยแบบโอเคเนี่ยวะ มันวิ่งวิ่งไปถือวะ
นิดเดียวเอ็มเลย ร้องหนึ่งร้องหนึ่ง
สองสองเย้ที่
สอง เฮ้ยตรงผมเรื่องสองแล้วพี่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวตรงผมเนี่ยข้างล่างข้างล่างชุบอยู่ เอาเลยพี่
พี่เว็บตัวเดียวสวย
สวย
โอ้
จะติดคิวใครวะนั่นเวท เจ็บพี่ แต่ว่า
ตัวแบก ตัวแบก
แต่อึง
ตึงวะ
ไม่รู้อ่ะยิงดาวสองชุดท้าย
โอ้โห
ดูแฟดจากรอ
มาละได้ละสองกระบอกเลย
แฟงได้ยัง
โหคิวหนึ่งก็โคตรตึงเลยคิวหนึ่งตึงเลยวะ
เลยพันเก้า ฟ้าแฟดรอ ระเบิดแรงน้ำแข็งเลยระเบิดหิมะ
ที่หมายละคนละด่านลืมไปขึ้นมาสักทีเลย
ไม่ไหนวะ
ไม่รู้พี่
ไม่ใช่บ้านเรานะ
ฝั่งนี้เปล่าพี่ไม่เห็นเลยฝั่งนี้ไม่เห็นเลย
ไม่มีก็ถูก
มันอาจจะเล่นเชิงตึงก็ได้พี่
ใช่มันน่าจะลืม
มันอาจจะ แบบตัวแพ้อะไรเงี้ย
นอกกำแพงไม่มีใช่ไหม
ระเบิดมา
ไม่ใช่ปะ
ระเบิดมาวะไม่ได้อยู่บน
เออผมโค้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เหี้ยก็ออกบ้านบ่ได้
เดี๋ยวอยู่บ้านดาวจริงเนี่ย
ก็ตก
เฮ้ยโดนระเบิดเจ็บเต้
ลวงหนึ่ง
เข้าเข้า
ฮะ ตรงไหนวะ นี่มันโดดลงไปแล้ว
ดาวหนึ่ง
ไม่ใช่มาอยู่มาอยู่บ้านแอลมาอยู่บ้านแอล
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ชุดขาวบ้านแอลอะ
เก็บอะไรตอนนั้นอ่ะ
ตายบอกเลยมึงตาย
เป็นชามโผล่
สี่ที่เราตึงยิงไปเท่าไหร่ สิบเอ็ดคิว
ไม่ยัง กัน
เนี่ยโคตรตึงเลยว่ะเกมนะ
ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง เอื้อม
อหย่างวะอหย่างของมึง
แรงสูงสุดยี่สิบห้าดาวเองนะครับหนึ่ง
ใช่พี่
แล้วเพิ่มแล้วแป๊บเดียว
ตื้อใช่เหรอ
ไอ้กดเลยพี่
เล่นก่อนเลยพี่พี่พี่ผมไปหากินข้าวละ
โอ้
เอา
เพื่อนผมพี่
หืม
ไว้เลย
อืม กีตาร์ กีตาร์ผู้หญิงอันเนี้ย
ผู้ชายพี่ผู้ชาย
อืม ไม่ใช่เหรอ
ใช่เขาเปลี่ยนไอ้นี่คือแฟนเขา
อ๋อว่าอยู่ ออกซ้ายไปสองตัวสามตัวเลย ข้างล่างซ้ายอะ
บนนี้ป่ะวะ
ไม่มีบนไม่มี อยู่ในกล่องอันนี้ ลงไปสองนัด
พี่ข้างบนมีพี่สองตัว บนก้างบนก้าง
มันรอบหลังมันรอบหลังเอ้ย
ข้างใน เฮ้ย เหี้ยมึงมาไหน
เล่นด้วยครับพี่ครับเล่นด้วยเพราะ
ไม่ตก
เอาเล่นหน้าได้ไหม
มีตาย
โดนไม่เดียววะข้างบนยิงป่ะวะ
ข้างล่างข้างล่างใส่
เฮ้ยตอนนี้ออกมาครับ
ผมสองตัวแล้วก็ข้างบนก้างสองตัวก้างมันลงยังวะ
เอา อะไรนะ
มีสองตัวนะพี่ฝั่งนั้นอ่ะนั้นเอ็มห้าร้อยกับปืนลูด
เกมนี้แพ้มันแหละ ชนะว่ะ
ลอง น้ำมัน
เอาเอาไปดิหลบไปดิ
อ่ะ
เอา
เอ้ามันอยู่ไหนวะน่ะ
ห้า
จานบิน
โอ้อยู่ตรงเนี้ย นิดเดียวเองนะตายแล้วล่ะ
มีตรงไหมพี่บินเข้าไป มันฟุกมันฟุกมันฟุก
เฮ้ยโอ้ซื้อผิดไหม
เอาปืนอะไรพี่
จะซื้อระเบิด
อ๋อ ก็ไม่ได้ซื้อระเบิดมา เป็นปืนอีกละ ระเบิดบางทีมันก็พลาด
ระเบิดพี่ไม่มีผ่าน มันระเบิดท้องฟ้า
เฮ้ยปืนอะไรวะน่ะ
เฮ้ย
ว่าง ระเบิดว่างหนึ่ง
ไป
ข้างหน้าเท่านี้ตัวนึง
แม่งเอ้ยจะมีวอลเนาะแต่ข้าว
เชี่ย
ลองลองลอง
อยู่ฝั่ง
หลังเข้าหลังเข้า
นี้สอง
เขาเจ็บเลยพี่ เข้าปะ เข้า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 
ดาว
ดาวปะดาวปะ
ดาว
ไป
เราเล่นเราเล่น
เดี๋ยวอยู่ไหนพี่เฮ้ยหลังผม
เลยทำไมตกไม่ตาย
โดนพี่หน้าผมจะอามาตะดูสุกละ อย่าตกกับคนนุ่มไม่ตาย
มาตักเอามา
ยัง มีใครเอาลูกซองไหมแปดอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดิ ไหนพี่
นี่ให้เว็บละ
อ๋อ เฮ้ยปืนนี่มันชาร์จได้ป่ะปืนนี่พี่
ไม่รู้นะ
มึงเล่นเมื่อกี้มึงจะไม่รู้ได้ไง
อ่ะก็มันเบาไอ้ห่า ได้ขึ้นบน ขึ้นบนหนึ่ง
ผมไม่มีปืนชาร์จผมมีปืนลูดไม่มี skin เอ้ยไม่มีไม่มีไม่มีกระสุน
ขึ้นบนสอง ขึ้นบนสอง
กำลังขึ้นไป จะไหวปะนี่
ต้องหนึ่ง
ลงหนึ่งลงหนึ่ง ลงสอง
เอ๊ะ มันมีกี่ตัว
โอ้เมียงเอ้ยเป้ามันล็อกตัวล้มน่ะ ตัวเดียวเหรอตัวเดียวเข้าเลย
เจ็ดเอาวะ
นี่ญี่ปุ่น
แม่งล็อกตัวล้มเฉย
อืม
เดี๋ยวเล่นนะเลยครับ
กูบอกให้มึงซื้อไหม
อาจจะเมื่อบอกกล้วย
ยังแดด
พ่อบอกว่ายังไปเบิ่งน้ำอยู่ แถวนั้นน้ำเสีย อันน้ำอยู่หนองนั้นยังยังอยู่ก็บ่เอาเข้า
อืม
เอาแต่สองตัวเขา เขาบอก
ว่าทำแดดตัวเขา
ฮะ
ทำแดด
อืมพ่อว่าถ้าแดดก็บ่เข้ามันเป็นหยัง
เออนั่นล่ะตัว มันไปไหนวะ ไม่ต้องไหนวะ
ไอ้น้องแต่งตัว
เอ้าโดนระเบิดตัวเองพี่เอ้า
เออแต่งตัว
พี่หลังมาหลังมาหลังมา
อืม
โดนระเบิดตัวเองตาย นี่
หัวแตกน้องซ่า
ร่วง
ปูมาอยู่นี่
เฮ้ย ก็จะยิงหัว
เฮ้ยโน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  แม่งเอ้ยมันยิงกูตรงนี้ไอ้ฟ้า
เอ้า
ซ้ำก่อนซ้ำก่อนเลยนะ
เหี้ย
เฮ้ยหลังมา
โอ้กด skill ไม่ทัน
สวยบักตัว
ไม่ตึงไม่ตึงมัน มันมันตึงเลย
เนี่ยคือทีมเรา
ได้ดีวะ
แหม เดี๋ยวอย่างนี้
โดนระเบิดตายอ่ะเออ
สองแล้ว
ระเบิดตัวเองตายพี่
ชิวๆชิ
โอ้
ไอ้เนี่ย
วๆมึงเหรอ
มาดักรอ แล้วผมจะวิ่งแล้วก็ระเบิดตู้ตาย
นี่บาหมีมันมาที่ยังบอกเลยที่นี่ อ๋อ
มาดิน้อง
ถ้าเขาเจ้ามาอย่างนี้
ตาที่
โอเค
ฮะ เรียกเจ้า เขาเจ้า
จัดให้
เอ้ย
เหี้ยตายหมด
เอ้ย
น้องรีบตายไป
เอ้ย
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เพราะว่า อ่า
โอ้ เชี่ยกูหลุดไปสองแม็ก
ซ้ำศพว่ะ
สองแม็กสองตัวบ่ตาย
ถ้าผมโดนซ้ำศพแล้วผมจะไม่แพ้
<laughs> เกี่ยวนำบ่
ไม่รู้ว่าดิ เลือดมันรอด เจาะโคโนเมื่อกี้ผมโดนลอยหลัง โอ้ยท้อ ท้อครับมาดิ มาเล่นแบบว่าดักรอที่มัน เน็ตต้องสอบกูป่ะ
เฮ้ยมันวับ
โอ้ยวอลโคตรฟรีเลยเหี้ย
อาจจะพอ จริงจะพอ
โอ้ยเหี้ยรีแม็กโคตรช้าเลย ดูมันเปิดก่อน
จะตายนะ